สวัสดีครับเปเป้ละลายพันธุ์กลับมาอีกครั้งกับการถ่ายทำ รีวิวน้ำหอม วันนี้ก็ พากลับมาอยู่ในสถานที่ที่เป็นจุดเริ่มต้นของการถ่ายทำรีวิวเนาะก็คืออยู่ในสถานที่ที่ อยู่ในห้องนอน <laughs> เนาะที่ผ่านมาพาออกไปนอกสถานที่กันมาหลายรีวิวแล้วเนาะวันนี้ก็ พา กลับมาย้อนรำลึก <laughs> ถึงสถานที่ที่เป็น จุดเริ่มต้นของการถ่ายทำรีวิวน้ำหอมของเปเป้ละลายพันธุ์ วันนี้ก็ถือโอกาสเอาน้ำหอมตัวหนึ่งซึ่งเป็นน้ำหอมผู้ชายอีกแล้ว <laughs> ที่เป็นน้ำหอมตัวที่ จะว่าไงดี จะเรียกว่ามีชื่อเสียง ก็ว่าได้คำว่ามีชื่อเสียงในที่นี้คือเหมือนกับคล้ายๆอารมณ์แบบเป็น Talk of the Town อยู่ สักช่วงเวลาหนึ่งเนาะ น้ำหอมตัวนี้เนี่ยออกมาเมื่อปี 2016 เนาะก็คือปีที่แล้ว ก็ได้กระแสตอบรับถามว่าดีไหม ถ้าเกิดเข้าไปดูในเว็บไซต์ที่เป็นอะไร Fragrantica ก็จะเห็นว่าเรตติ้งของน้ำหอมตัวนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ผมบอกเลยว่าผมไม่ค่อยเชื่ออะไรเกี่ยวกับการเรตติ้งใน Fragrantica สักเท่าไหร่ อันนี้ไม่ได้มา discredit เว็บไซต์ของเขาเนาะ แต่ผมอยากให้ทุกๆคนเนี่ย ได้ลองน้ำหอมตัวนั้นที่เขามาเรตติ้งกันน่ะด้วยตัวเองก่อน อย่าเพิ่งตัดสินด้วยการไปอ่าน แล้วก็ไปเห็นมันแค่นั้น วันนี้ผมจะนำน้ำหอมตัวหนึ่งของแบรนด์ azzaro เนาะ แบรนด์นี้ azzaro เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ อาจจะหาซื้อได้ยากในบ้านเราเนาะ มันเป็นแบรนด์ที่ อาจจะ มันอยู่ในกลุ่มของดีไซเนอร์แบรนด์แต่ว่า คนทั่วๆไปอาจจะเข้าไม่ถึงแบรนด์นี้สักเท่าไหร่ แม้กระทั่งคนที่ใช้น้ำหอมเองเนี่ยบางคนเนี่ยถ้าเกิดไปถามว่ารู้จัก azzaro ไหม ก็อาจจะไม่รู้จัก แต่ ถ้าเกิดคนที่ ใช้แบบ คือพยายามหาตัวนู้นตัวนี้มาใช้เพิ่มเรื่อยๆนะครับ ศึกษาหาว่าแบรนด์นู้นแบรนด์นี้มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ เขาจะรู้จักกันสำหรับ azzaro สำหรับวันนี้ผมนำตัว azzaro ตัวหนึ่งมารีวิวให้ชมกัน เป็นน้ำหอมที่เท่มาก เท่ที่นี้คือ packaging ของเขามันดีมาก เท่มาก เหมาะกับผู้ชายที่แบบ ชอบที่จะแบบ เหมือนเก็บสะสม ของที่ตัวเองชอบหรือรักสักอย่างหนึ่งเนี่ยครับ คือมันเหมาะมากๆที่จะเป็นของที่เก็บสะสมได้ เป็นของที่ระลึกให้กับ คนที่เรารักก็ได้ เป็นพี่ชายน้องชายอะไรครับ หรือว่าเป็นเพื่อนร่วมงานหรืออะไรก็แล้วแต่เหมาะมากๆ น้ำหอมตัวนี้เหมาะที่สุดที่จะให้เป็นของขวัญ เพราะว่าขวดมันเท่มากจริงๆ น้ำหอมตัวที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นั่นก็คือเจ้า azzaro Wanted เนาะ ผมให้ดูกล่องก่อน Presentation <laughs> โดยการโชว์ให้ดูที่กล่องของเขาก่อนนะครับ กล่องก็จะเป็นลักษณะสี two tone เนาะ สีเทากับสีทอง กล่องก็มีความหรูหราเนาะ แล้วก็เท่อยู่ใน ร่างเดียวกัน ตัวนี้ผมไม่ได้ซื้อในประเทศไทยครับ พอดีมีแฟนของน้องที่รู้จักกันเนาะไอ้เจ้าโหน่ง <laughs> ที่เคยมารีวิวด้วยกันกับผมนะครับ เขาไปที่อเมริกาแล้วก็ไปเดิน outlet แล้วก็เจอมันมา เนี่ยครับ มันอาจจะไม่ค่อยโฟกัสเนาะแป๊บหนึ่ง จะให้ดูให้ชัดๆนะ นี่แหละครับ azzaro Wanted นะครับ อันนี้เป็นขนาด 100 ml บนฝากล่องเท่มากครับ ลักษณะเหมือนลูกโม่ ลังกระสุนของปืนนั่นเองครับ ปืนกลปืนอะไรปืนสั้นอะไรก็แล้วแต่เนาะมันจะให้ความรู้สึกถึง ความเท่นะครับ มันสื่อให้เห็นถึงปืนนะปิ้วๆเนาะ <laughs> ถ้า ผมเชื่อว่าถ้าเกิดใครเห็นแพ็กเกจที่เป็นขวดน้ำหอมของเขาแล้วเนี่ย ต้องสะดุดตาและสะดุดใจและอาจจะเสียตังค์ง่ายๆเลยทีเดียว ถ้าเกิดว่าเจอมันมา ไม่ว่าที่แห่งไหน สมมติไปเดินห้าง ไปเจอขวดน้ำหอมของ azzaro Wanted เนี่ย ต้องหยุดเพื่อที่จะไปหยิบมาดู เพราะว่ามันเท่จริง หยิบให้ดูเลยดีกว่า นี่คือขวดน้ำหอมของ azzaro Wanted นะครับ ขวดของเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากลูกโม่ ลูกของปืนนะครับ ซึ่งบรรจุกระสุนเอาไว้ทั้งหมดนะครับ 6 นัด 1 2 3 4 5 6 100 ml จะเป็นแบบ 6 นัด แต่ถ้า 50 ml รู้สึกจะเป็นแบบ5 นัดเนาะ มันเท่มากครับ ให้ผมไปดูใกล้ๆนะครับ จะเห็นว่าเป็นเหมือนลูกกระสุนปืนนะครับ ทั้งหมด 6 นัด แล้วก็บนฝาของสเปรย์เนี่ย จะเป็นเนี่ยครับ มีชื่อของแบรนด์เขา azzaro ไว้อยู่ตรงบริเวณนี้ครับผม อันนี้ผมให้ดูแบบ close up นะครับ คือมันเท่มากจริงๆ ให้หมุนให้ดูช้าๆครับ เพื่อให้ดูให้เห็นถึงความ เท่แล้วก็หรูหราในตัวเดียวกัน ในองค์ประกอบของมันทั้งหมดเนี่ยครับ มันมีทั้งความหรูความเท่ นะครับ ความหรูของมันน่าจะเป็นสีของน้ำหอมของมัน ซึ่งเป็นสีแบบสีเหลืองทองครับผม เมื่อมันตัดกับสีของแบบสีเงินเนี่ยครับ มันดูแบบมันหรูหราลงตัวมากจริงๆสำหรับ azzaro Wanted นะครับ ครับผม อย่างที่ผมบอกไปตัวนี้ แฟนของน้องที่รู้จักกันเนี่ยได้มาในราคาที่โอเคมาก ถ้าซื้อขวดเดียวราคาเต็มครับ แต่วันนั้นมันมีโปรโมชั่นเนาะที่ Outlet ที่เมืองหนึ่งของอเมริกา ผมไม่แน่ใจว่าเมืองอะไรจำชื่อไม่ได้ <laughs> ไปเดินมาแล้วก็คือขวดที่2เนี่ยจะลด 50% เหมือนกับพอซื้อขวดที่2ปุ๊บลด 50% ตั้งแต่ขวดแรกเลยลด 50% แล้วก็มาถัวเฉลี่ยกัน ออกมาตกแล้วผมเสียตังไป200ขอโทษ 2,000 บาท สำหรับ 100 ml กับ azzaro Wanted ตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ presentation ของขวดของเจ้า Azzaro Wanted คือผมว่าปฏิเสธได้ยากมาก ถ้าเกิดจะบอกว่ามันก็งั้นๆแหละเลยอะไรเงี้ย ผมว่ามันมีอะไรครับ มันเท่แล้วมันเป็นการออกแบบที่ผมว่ามันดีมากครับ มันสมควรกับการสะสมมากๆ เท่าที่ผมเห็นขวดน้ำหอมบนโลกใบนี้มาครับ แบรนด์นู้นแบรนด์นี้เนี่ย ที่มันสะดุดสะดุดมากๆเนี่ย มันจะมีอยู่ไม่กี่ตัวเนาะ นั่นก็จะเป็นขวดทรงเหลี่ยมๆทั่วๆไป Azzaro Wanted เป็นหนึ่งในนั้น ตัวหนึ่งตัวก่อนหน้านั้นที่ผมรู้สึกว่าผมอยากได้มากๆ นั่นก็คือเจ้า Spice Bomb ของ Viktor and Rolf ก็คือตัวนี้ครับ ซึ่งเป็นแบบลูกระเบิด Spice Bomb ก็ออกแบบขวดออกมาได้แบบ คือมัน Creative มากๆครับ แล้วมันสมควรที่จะต้องเสียตังค์กันนึกออกไหม และสุดท้ายผมก็ได้มาจนได้สำหรับเจ้า Azzaro Wanted หลังจากที่เซาะหามานานที่แบบว่าบ้านเรามัน ผมไม่แน่ใจว่าบ้านเรามีเคาน์เตอร์ของเขาหรือเปล่า แต่คิดว่าไม่น่าจะมี แล้วก็พยายามเซาะหาเอาตามเพจ หรือว่าตามใครที่เขาหิ้วอะครับ หรือว่าใครที่เขาแบบมีของที่สามารถหาได้เนี่ย ผมก็ไม่ค่อยเจอครับ หรือจะเจอน้อยมาก แล้วถ้ามาก็มาที่จะไปแย่งชิงเข้ามาไม่ทัน แต่คราวนี้คือไม่ต้องไปแย่งใครเลย คือแค่รอ แล้วก็มีตังค์ <laughs> แล้วก็จ่าย แล้วก็เสียตังค์ออกไป แล้วก็ได้มาแค่นั้นเอง ทีนี้ต่อเนื่องมาพูดกันในเรื่องของกลิ่นบ้างในเมื่อกี้นี้เรื่องของ presentation เรื่องของลักษณะของกล่องและขวดไปแล้ว ทีนี้เรื่องของกลิ่นของเจ้า Azzaro Wanted เนี่ย คือ จะบอกว่าไงดี มันตรงกับคอนเซปต์ของมันเลย คือเหมือนกับเขาพยายามจะสื่อให้เห็นว่าน้ำหอมขวดนี้เหมือนเป็นการระเบิดความหอมอะครับ ยิงความหอมออกไปให้กระจาย ให้ฟุ้งกระจายอะไรเงี้ยครับ กลิ่นดีมาก สำหรับเจ้า Spice Bomb เนี่ย คือกลิ่นหวานเวอร์อลังการมาก แล้วก็ spicy มากๆ มันไปออกแบบทั้งหวานและเผ็ด แต่ตัวเนี้ยหวาน หวานแล้วก็สดชื่น แล้วก็ให้ความรู้สึกเหมือนทำน้ำผึ้งหกตกใส่ผิวอะ เหมือนน้ำผึ้งมาหกใส่ผิวเราเงี้ยครับ มันหวานจนอยากจะเอาลิ้นไปเลีย แต่หวานแปลกมาก เป็นความหวานเหมือนน้ำผึ้งที่ไม่เลี่ยนเลย เป็นความหวานที่แบบอยากได้กลิ่นมันเรื่อยๆครับ สำหรับเจ้า Azzaro Wanted ครั้งแรกที่ผมได้มาพอผมลองสเปรย์ เดี๋ยวผมจะสเปรย์ให้ดูเนาะ ผมใช้มาเป็นอาทิตย์แล้วตัวเนี้ย แป๊บนึงนะครับ การทำงานของสเปรย์เขาก็โอเคเนาะ ทีเนี้ยมาพูดในเรื่องของ projection หรือการกระจายตัวก่อน ในช่วง 2-3 ชั่วโมงแรกเนี่ย Azzaro Wanted ทำได้ดีมาก คือผมเชื่อนะครับ ผมเชื่อว่า Azzaro Wanted เนี่ยน่าจะเป็นน้ำหอม อีกตัวหนึ่งครับที่สามารถอยู่ใน list ที่แบบว่าเมื่อใช้แล้วเนี่ยสามารถ ได้รับคำชมหรือว่าได้รับการทักทายจากคนรอบข้างได้ว่าเฮ้ยใช้น้ำหอมอะไรเฮ้ยน้ำหอมอะไรอะหอมจังอะไรเงี้ยครับเฮ้ยทำไมน้ำหอมหวานจังอะไรเงี้ยครับ คือมันเป็นน้ำหอมที่หวานแต่ว่ามันไม่ได้เลี่ยนอย่างที่ผมบอกไปมันหวานอร่อยแล้วมันเป็นหวานแบบน้ำผึ้งที่แบบ คือจริงๆมันไม่ได้มีส่วนผสมของน้ำผึ้งเลยแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันหวานแบบละมุนหวานแบบสดชื่นหวานแบบสาบๆด้วยซ้ำ คือมันให้ความรู้สึกแบบเฮ้ยมันโอเค กลิ่นเปิดของเขาเนี่ยมันเป็นพวกเลมอน เนาะเป็นเลมอนแล้วก็จะมีพวก ginger หรือขิงมีลาเวนเดอร์อะไรพวกนี้ครับมันทำให้กลิ่นเนี่ยคือแบบ มันมีเลมอนมันอาจจะอมเปรี้ยวหน่อยๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีลาเวนเดอร์มีขิงคือกลิ่นมัน คือในเรื่องของขิงเนี่ยบางคนอาจจะไม่ชอบหรือ ginger นะครับบางคนอาจจะไม่ชอบแต่สำหรับผมเนี่ยผมชอบมาตั้งแต่ในตัวของ Dior Homme Sport ผมรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่มีเสน่ห์ เนาะมาในกลิ่นของ Middle Note หรือกลิ่นกลางเนี่ยก็จะเป็นพวก cardamom เนาะ cardamom แล้วก็จะมีพวกแอปเปิลเขียว แล้วก็จะมีพวก อะไรอะ Guatemalan cardamom ไปอีก <laughs> ไอ้ cardamom เนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะเป็นกลิ่นที่มันเรียกเสน่ห์ครับให้กับท่านชายหรือว่าผู้ชายหรือแม้กระทั่งผู้หญิง cardamom เนี่ยจะกลั่นเอากลิ่นที่ดูแบบมีเสน่ห์แล้วก็น่าจะมีความหวานด้วยไงครับ มันเลยให้ความรู้สึกที่แบบ คือไม่รู้ผมรู้สึกว่ามันหวานอะ แล้วมันก็เป็นมันกลิ่นที่แบบ กลิ่นที่ดีที่ไม่ได้เลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วพอมาถึงที่ base note ของเขา base note ของเขาแน่นอนจะมีพวก vetiver มี tonka bean tonka bean นี่คือหัวใจของน้ำหอมของผู้ชายหลายๆคนเลยที่แบบว่า ในหลายๆตัวหลายๆรุ่นของหลายๆแบรนด์ที่เอามาใช้แล้วมันทำให้น้ำหอมของเขามันดูมีอะไร tonka bean นี่ หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยจริงๆมันโอเคมากๆแล้วก็มีพวกแนวแบบ Amber Wood Amber Wood ก็คือให้ความแบบ สุขุม ลึกๆกลิ่นเข้มๆเป็นกลิ่นของผู้ชายที่แบบดูมีอะไรดูแบบสุขุมนุ่มลึกอะไรแบบนี้ครับเมื่อมันมารวมกับโน้ตที่ว่าไล่มาทั้งหมดเนี่ยมันทำให้ Azzaro Wanted เป็นน้ำหอมที่มีความน่าสนใจมากๆสำหรับผม แล้วก็ในเรื่องความสดชื่นเนี่ยผมว่าน่าจะได้รับอิทธิพลจากเจ้า Apple เขียวมาเต็มๆนะมันจึงทั้งหวานและสดชื่นมากๆสำหรับเจ้า Azzaro Wanted ต่อเนื่องกันมาถึงในเรื่องของ ความติดทนนานหรือ longevity ผมให้เลยครับ ประมาณ 8 ชั่วโมงอัพขึ้นไปเลย ถ้ายังไม่อาบน้ำกลิ่นก็ยังติดทนแน่นฝังนานลึกมาก เป็นน้ำหอมอีกตัวหนึ่งประเภทแบบ Eau de Toilette ที่ประสิทธิภาพ หรือ performance ของเขาในเรื่องของการกระจายและในเรื่องของ longevity เนี่ย โอเคมากๆ มัน ไม่ดัง มันเป๊ะมากๆครับ อาจจะไม่ได้แบบว่ากระจายล้างผลาญแบบเจ้า Spice Bomb ที่ผมเคยประสบพบเจอมา เนาะ แต่มันก็กระจายพอสมควรและเป็นการกระจายที่แบบ โอเคครับ คือเป็นการกระจายแบบที่พอดีและมันใช้ได้ทุกโอกาสสำหรับผม Spice Bomb อาจจะต้องหาโอกาสที่นำมาใช้หน่อยอาจจะไปตอนกลางคืนไปเที่ยวไปท่องราตรีนะครับ แต่สำหรับ Azzaro ใช้ได้ตั้งแต่เช้ากลางวันเย็นยันค่ำไปปาร์ตี้ก็ยังได้ คือผมถือว่า Azzaro ตอบโจทย์ใช้ได้ในหลาย ๆ สถานการณ์เลยทีเดียว เนาะแล้วก็เป็นกลิ่นที่ผมคิดว่า น้อยคนที่จะร้องยี้กับมันนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับ การที่จะเรตติ้งคะแนนให้กับเจ้า Azzaro Wanted สำหรับผมเนี่ยนะครับ ถ้าในเรื่องของแพ็กเกจตั้งแต่กล่อง จนถึงแพ็กเกจที่เป็นขวดเนี่ยผมให้เลยความ Creative ผมขอพูดเลยว่าถ้าเกิด 10 คะแนนผมให้เต็ม 10 ผมรู้สึกว่ามันเป็นการ Creative มากๆ มันเป็น innovation อย่างหนึ่งที่แบบว่า เฮ้ย มันดีอะแล้วมัน ต้องได้มาสะสมไว้แล้วอะไรเงี้ย คือสมควรที่จะต้องมีอะไรเงี้ยครับสำหรับ Azzaro Wanted ผมให้ 10 เต็ม 10 สำหรับ ความ Creative ในการสรรสร้าง Packaging ออกมา ต่อเนื่องกันถึงในเรื่องของกลิ่น กลิ่นอย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้นะ ตามความรู้สึกของผมนะครับ ความหวานแบบสดชื่น เหมือนน้ำผึ้งหกใส่ผิว แต่มันไม่ได้เลี่ยน ถ้ามี 10 คะแนนผมให้เลย 9.5 ผมชอบมาก Azzaro Wanted เป็นกลิ่นที่ผมสามารถใช้ได้บ่อยๆ เลยทีเดียวสำหรับผมนะ มาพูดถึงเรื่องของความการกระจายตัว การกระจายตัวถ้าเต็ม 10 ผมก็ให้เหมือนกันเลย 9.5 เพราะมันกระจายดีมากๆ แล้วพอหลังจาก 3 ชั่วโมงไปแล้วก็ยังกระจายอยู่ เป็นการกระจายกลิ่นที่แบบสุภาพด้วยซ้ำ มันไม่ได้แบบ เวอร์วังอลังการมากมาย เป็นกลิ่นที่แบบ มันค่อยๆอ่ะไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับนะ เพราะฉะนั้นผมก็ยังให้คะแนนนี้แหละ ทีนี้ถ้าเป็นเรื่องของ longevity หรือความติดทนนาน ผมให้ที่ 9 คะแนนอะ 9 คะแนน ก็ถือว่าเยอะนะ เพราะอย่างที่บอกไปหลังจาก 8 ชั่วโมงไปแล้วถ้ายังไม่อาบน้ำอาบท่าเนี่ยครับ กลิ่นยังทำงานได้ดีมากๆ จริงๆ ทีนี้ถ้าพูดถึง overall ทั้งหมดเลยเนี่ยสำหรับเจ้า Azzaro Wanted นี่ผมให้เลยครับ 9.5 คะแนน นะ วันนี้ผมจะมีสาวๆ มา ร่วมกันเรตติ้งหรือให้คะแนนแล้วก็คอมเมนต์เจ้า Azzaro Wanted ด้วย เดี๋ยวมาดูกันครับว่า สาวสองท่านที่ผมจะนำมา ทำความรู้จักกับเจ้า Azzaro Wanted แล้วมาให้คะแนนเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้ผมพามา2ท่านนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครบ้าง เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ ไปแล้วครับ ตามมาเลย ครับวันนี้ก็เรามาอยู่กันนอกสถานที่เนาะก็วันนี้มาเดิน survey นะ ขอความคิดเห็นกับ คนทั่วๆไปที่มีความเห็นเกี่ยวกับเจ้า azzaro Wanted ตัวนี้เนาะซึ่งเป็นน้ำหอม ยอดนิยมของผู้ชายทั่วๆไปเนาะใครๆก็ถวิลหามากเลยสำหรับ azzaro Wanted เรามาดูซิว่าสาวน้อยคนนี้จะรู้สึกอย่างไรบ้างเนาะวันนี้เรามีน้องเฟิร์นครับ
อืม
น้องเฟิร์นก็เป็นน้องแถวออฟฟิศเนาะวันนี้แวะมาแล้วก็ พี่เป้อยากจะถามความเห็นน้องเฟิร์นหน่อยเกี่ยวกับเจ้า azzaro Wanted ตัวนี้อยากให้น้องเฟิร์นลองดมดูแล้วก็รู้สึกยังไง แล้วก็ให้คะแนนให้หน่อยเต็ม10ให้เท่าไหร่ เดี๋ยวลองให้น้องเฟิร์นดูกันครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูซิว่าสาวน้อยน่ารักคนนี้จะให้กี่คะแนน แล้วก็ดมแล้วรู้สึกอย่างไรบ้าง นะฮะ
อะไร
พอแล้ว <laughs> ปกติน้องเฟิร์น เคยสัมผัสน้ำหอมผู้ชายบ้างไหม
ค่ะเคยได้กลิ่นค่ะ
มีบ้างแล้วเนาะ เคยได้กลิ่นเนาะ แล้วรู้สึกมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับน้ำหอมผู้ชายทั่วๆไปบ้าง
<laughs> อืม
มันยังไง
บางทีก็หอมบางทีก็ฉุน
บางทีก็ฉุนใช่ไหม
ค่ะ
ปกติใช้น้ำหอมอยู่แล้วใช่ไหมน้องเฟิร์น
ก็ใช้ค่ะ
เป็นน้ำหอมผู้หญิงทั่วๆไปเนาะ
ค่ะ
สำหรับ azzaro Wanted ตัวเนี้ยน้องเฟิร์นดมแล้วรู้สึกยังไง
มันว่าหอมดีค่ะ
หอมดี หอมแบบเป็นแนวไหนแบบแนวสดชื่น
หอมแบบ
แนวหวาน แนวเข้มอย่างเงี้ย
ผู้ชาย นิ่ง
แนวผู้ชายนิ่งๆนะฮะ ผู้ชายแบบดูนิ่งๆ
ๆใช่ค่ะ
แล้วมันดูสดชื่นไหม หรือว่ามันหวานหรือมันยังไง
ก็นุ่มนวลค่ะ
นุ่มนวล
<laughs>
ถ้าพี่เป้ตั้งคะแนนไว้ที่เต็ม10สำหรับน้ำหอมตัวนี้น้องเฟิร์นให้กี่คะแนน
แต่แล้วกันค่ะ
8 คะแนนเนาะ วันนี้น้องเฟิร์น
<laughs>
คนแรกที่เปเป้นำเอาเจ้า azzaro Wanted มา ทดลองเนาะ <laughs> เพื่อถามความคิดเห็นกันวันนี้น้องเฟิร์นให้ 8 คะแนนเต็ม10วันนี้ขอบคุณน้องเฟิร์นครับ
ค่ะ
ครับผมแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะขับรถ ไปในสถานที่แห่งหนึ่งเพราะว่าผมนัดสาวน้อยที่น่ารักไว้คนหนึ่งเนาะเพื่อที่จะ ขอความคิดเห็นสักหน่อยหนึ่งเนาะว่าน้องเขารู้สึกอย่างไรบ้างกับเจ้า azzaro Wanted ตัวนี้เนาะ ก็อยากจะให้น้องเขาลองดมดูแล้วก็ อยากจะรู้ครับว่าผู้หญิงคนนี้ หรือผู้หญิงคนหนึ่งคนนี้มีความรู้สึกอย่างไรกับเจ้า azzaro Wanted บ้างเนาะ แล้วก็ จะให้คะแนนสักกี่คะแนนอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวเราลองมา รอดูกันว่าผลตอบรับของน้อง ผู้หญิงอีกคนนึงเนี่ย จะเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางไปหาอยู่เนาะกำลังจะไปนัดเจอกันไว้ในสถานที่แห่งหนึ่งเนาะ ก็เดี๋ยวจะเอาเจ้า azzaro Wanted เนี่ยไปให้น้องเขาได้ดมกันเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าน้องคนนี้จะเป็นใครเนาะเอาเป็นว่าน่ารักแน่นอนเดี๋ยวเจอกัน ครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ห้างคอมมานาด้าเนาะจุดนัดหมายของเราที่เราได้นัดกับสาวน้อยคนหนึ่งเอาไว้ เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า สาวผู้นั้น <laughs> สาวน้อยผู้นั้นจะรู้สึกอย่างไรกับเจ้า Azzaro Wanted บ้าง เรากำลังจะเจอกันแล้วรอแป๊บหนึ่ง ตามมาดูกันเลย ตอนนี้เราเจอเป้าหมายแล้วครับ ตอนนี้ก็ที่นัดไว้นะครับ สาวน้อยน่ารักที่บอกไว้เนาะวันนี้เราเจอเรียบร้อยแล้ว น้องยืนรออยู่ตรง ปูนแหละครับ <laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับน้องกันดีกว่าครับว่า น้องเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับเจ้า Azzaro Wanted ตัวนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะเดี๋ยวขอเรียกก่อน น้องบี Hello
สวัสดีค่ะ
ฮะ ประหนึ่งว่า เซอร์ไพรส์ <laughs> แต่จริงนัดกันไว้แล้วเนาะ
อืม
วันนี้ สาวน้อยที่เราได้เกริ่นกันไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ไม่ใช่ใครอื่นคือน้องบีนั่นเอง หวังว่าหลายๆคนคงจะจำได้เนาะเพราะว่ารีวิวที่แล้วเราก็ มาเจอกันแล้วรอบนี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว ลงไปประมาณ20ป่ะ
20 ตัวใช่
อืมใช่
วันนั้นมอมเมาน้องบีด้วยน้ำหอมผู้ชาย 20 ตัว วันนี้เราก็มามอมเมาน้องบีด้วยเจ้า Azzaro Wanted เนาะ
ค่ะ
ตอนนี้เป็นน้ำหอมผู้ชายตัวหนึ่งที่พี่เป้อยากจะให้น้องบีเนี่ยได้ลองดมดู แล้วก็ อยากจะให้ คอมเมนต์หน่อย
อืม
ว่าน้ำหอมตัวนี้มันเหมาะกับ ใครเหมาะกับผู้ชายลักษณะไหน แล้วก็
อืม
ถ้าจะให้คะแนนเนี่ยเต็ม 10เนี่ยน้องบีให้กี่คะแนน เนาะแต่ลองให้น้องบีลองดมดู เดี๋ยวมาดูกัน
กลิ่นแรงมาก
กลิ่นแรงครับ
อืม
ก็อาจจะเป็นตามลักษณะของคอนเซ็ปต์ของเขาเนาะมันเป็นคล้ายๆกับลูกโม่ลูก
ลูกกระสุนเลย
ลังลูกกระสุนอะไรสักอย่าง
<laughs> ใช่เหมือนแบบลูกกระสุน
ทรงมันก็อาจจะดูแบบดูเข้มแข็งดูแรงๆนะเหมือนปืนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมเขาคงออกแบบมาให้ผู้ชายโดยเฉพาะเพื่อไปยิงล่าผู้หญิงกันเอง <laughs> แบบว่าฉีดปุ๊บผู้หญิงคนนั้นคนที่อยากให้เข้ามาหาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ
<laughs> อ่าฮะ อ่า อ่า
<laughs> เพราะกลิ่นมันแรงมากแบบดึงดูดผู้หญิงเข้ามาเนาะ
อ่า ดึงดูดผู้หญิงเข้ามาใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> อ่ะ
ใช่กลิ่นมันจะแบบ กลุ่นสดชื่น
มันสดชื่น
แล้วก็ แบบ ยังไง มันมีพลังด้วยอ่ะ
อืม
นึกออกไหมเหมือนที่มันแบบพลังดึงดูดผู้หญิงเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
ฮะอ๋อ ออกแนว seductive เนาะ <laughs> ดึงผู้หญิงเข้ามาใกล้
อืมแบบนั้นเลย
ด
ค่ะ
ู
แต่ว่ากลิ่นไม่ฉุนไม่แรงเกินไป
ไม่ได้แรงเกินไปขนาดนั้น
แบบ อืมใช่ แต่มันก็แบบ ว่ายังไงอ่ะ
ยังไงดี
มันเท่
มันเท่
เท่มาก
ถ้าผู้ชายคนนั้นใช้ด้วยก็แบบดูมีมาดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่อืม
อารมณ์นั้นเนาะ
แล้วใช้ได้ทุกเวลาเลยนะ
ใช้ทุกเวลา พี่เป้ก็เห็นว่ามันใช้ได้ทุกเวลา มันดูเหมือนกับมันน่าจะถ้าดูจาก packaging เนี่ยดูน่าจะ แรงแน่เลยอะไรเงี้ยแต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วก็ ก็โอเคไม่ได้แรงขนาดนั้นใช่ไหม
ใช่
ถ้าให้น้องบีให้เรตติ้งให้คะแนนมันหน่อยเต็ม10น้องบีให้กี่คะแนนดี
ให้ 9
ให้9คะแนน
ใช่
ก็ถือว่าโอเคเลยนะ
โอเคนะชอบนะชอบ
9 คะแนนนี่
มันจะเป็นแบบ มันจะคล้ายๆสปอร์ตเนาะแต่มันก็ไม่ถึงแบบสปอร์ตขนาดนั้นที่แบบสดชื่นอยู่ตลอดเวลาคือมันจะมี
อ่ะ ฮะ อืม
ความแบบเข้มที่มันเป็นแบบพลังอะอยู่ในนั้นอะแต่คือมันไม่แบบ
อ่า น้องบีจับความหวาน จับความหวานได้ไหม
ความหวานเหรอ
อืมที่ไม่ความหวาน
ลองดู
ลองสเปรย์ดูก็ได้สเปรย์หน่อยนึงก็ได้ <laughs> อันนี้เป็นการสเปรย์เข้า
อืม
<laughs> อากาศ
อากาศแล้วก็ไม่เข้ามา
<laughs> ไม่โดน
หอมนะ
อืม
มันแบบสดชื่น แล้วก็มีพลังเท่หวานไหมไม่ค่อยหวานเท่าไหร่
<laughs> อ่า
อืม
ก็
ใช่
โอเคครับน้องบีให้9เต็ม10ก็ถือว่า azzaro Wanted เนี่ย มันเป็น most wanted จริงๆ wanted แบบว่าเนาะถ้าผู้ชายคนไหนใช้นี่เป็นแบบ
Want it
the most
must use
<laughs> must use yeah <laughs> alright โอเคก็วันนี้ครับก็เนี่ยทิ้งท้ายไว้ที่สาวน้อย ท่านที่2เนาะที่จะมาร่วมคอมเมนต์กับเจ้า azzaro Wanted เนาะ
อืม
ว่าเป็นยังไงบ้างก็โอเคน้องบีเรตติ้งมาแล้วให้ 9
ให้9 ส่วนตัวชอบอยู่แล้ว
ก็ฝากไว้ครับสำหรับรีวิวตัวนี้ของเจ้า azzaro Wanted เนาะแล้วก็วันนี้พาน้องบีมาให้เจอกันอีกแล้วเนาะตามสัญญาของหนุ่มๆทั้งหลายที่เข้ามาชมรีวิวของเปเป้ละลายพันธุ์ แล้วเดี๋ยวจะ มีรีวิวตัวอื่นๆน่าจะมีน้องบีมาร่วมแจมอีกคอยติดตามชมกันละกันนะครับแล้วก็
ยินดี
วันนี้ก็ขอบคุณน้องบีอีกครั้งเนาะที่มาร่วมสนุกกับรีวิวของพี่เปเป้
อืม
<laughs> เดี๋ยวไว้เราเจอกันใหม่
โอเค
วันนี้ก็ลา ก่อนฝากลา
บ๊ายบายค่ะแต่อย่าลืมนะตัวนี้ถ้าเกิดผู้ชายคนไหนได้ซื้อไปใช้จริงๆอ่ะรับรองดึงดูดผู้หญิง
อ่าฮะ
ผู้หญิงจะต้องสนใจแน่เลยแบบสมมติแบบใส่เนาะวันหนึ่งผู้หญิงเดินผ่านอุ้ยใครอยากหอมจังขอเข้าไปดม
อ่า อ่า ไม่แง่
<laughs> แบบ ขอเดินผ่านอีกรอบนึงสดชื่นนะ
<laughs>
มีเสน่ห์
ฟังไว้นะ <laughs> ถ้าใครนะอยากจะใช้น้ำหอมสักตัวที่ดึงดูดผู้หญิง azzaro Wanted ใช้ได้
ฉีดปุ๊บยิงปั๊บเข้ามาเลย
Alright โอเค วันนี้ก็ฝากไว้สำหรับรีวิวของเปเป้ละลายพันธุ์กับเจ้า azzaro Wanted แล้วก็เดี๋ยวติดตามชมรีวิวตัวต่อๆไป วันนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย